ทันทีที่คำพูดจบลงลีอันผิงหยิบออกจากช่องเก็บของของเขาเข็มทิศเรียบง่ายที่มีวงแหวนเวทขนาดเล็กสลักอยู่ตรงกลางนี่คือเข็มทิศโชคชะตาราคาถูกที่สุดราคาตลาดคือหนึ่งล้านหรือก็คือ หนึ่งหมื่น คะแนนผมจะลดให้คุณเหลือ แปดพัน คะแนนโอนให้คุณฉันไม่สนใจว่าเข็มทิศโชคชะตานี้จะเป็นของมือสองหรือไม่หลังจากที่ได้คะแนน แปดพัน ให้หลี่อันผิงฉันก็กล่าวลาเคถือเข็มทิศโชคชะตาออกจากสมาคมนักผจญภัยด้วยความพึงพอใจเพิ่งออกจากประตูสมาคมโทรศัพท์ของฉันได้รับข้อความเชิญจากลีอันผิงคลิกยืนยันเข้ากลุ่มแชทของทีมพิชิตนรกทันทีที่เข้ากลุ่มก็ได้รับข้อความมากมายรั่วเฉิงเมืองตะวันตกดันเจี้ยนนรกต้องการนักบวชเลเวลสี่สิบห้าพี่น้องที่อยู่ใกล้และสนใจรั่วเฉิงป่าชานเมืองตะวันออกดันเจี้ยนนรกต้องการจอมเวทสายโจมตีเลเวลห้าสิบเกาะชาวประมงทะเลตะวันออกกลายเป็นนรกแล้วต้องการอัศวินศักดิ์สิทธิ์เลเวลหกสิบต้องมีชุดอุปกรณ์ระดับมหากาพย์ครบเซตควรมีทักษะกำจัดมลทินและชำระล้างทันทีที่ฉันเข้ากลุ่มรู้สึกเหมือนตัวเองเดินเข้าตลาดสดทีมพิชิตนรกนี้ไม่ควรจะศักดิ์สิทธิ์และเคร่งขรึมเต็มไปด้วยผู้เล่นชั้นยอดที่พูดน้อยแต่เก่งกาจเหรอแต่ตอนนี้ดูแล้วก็ไม่ต่างจากสถานการณ์ดันเจี้ยนป่าทั่วไปทางตะวันออกของเมืองเวสเลกมีแม่น้ำรั่วชาริมแม่น้ำมีดันเจี้ยนป่าเลเวลยี่สิบที่นั่นเป็นแหล่งล่าอุปกรณ์และวัตถุดิบของผู้เล่นในเมืองเวสเลกเป็นสถานที่ฝึกฝนที่ดีที่สุดสำหรับฉันในตอนนี้สามารถฟาร์มในดันเจี้ยนนั้นจนถึงเลเวลสิบเก้าได้เลยเมื่อฉันมาถึงสถานที่บริเวณรอบดันเจี้ยนเต็มไปด้วยกลุ่มผู้เล่นที่รวมทีมแม้ว่าพวกเขาจะเห็นฉันแค่เลเวลสิบหกแต่อาชีพผู้พบเห็นนั้นสะดุดตามากทุกคนรู้ว่าฉันไม่ธรรมดาเพราะถ้าไม่มีฝีมือก็คงไม่มาอันเจียนแม่น้ำรั่วชาที่เลเวลสิบหกฉันปฏิเสธคำเชิญรวมทีมจากคนรอบข้างอย่างเด็ดขาดเลือกความยากระดับฝันร้ายและเทเลตเข้าไปทันทีเมื่อฉันเข้าอันเจียนคนเดียวผู้เล่นหลายคนนอกดันเจียนเผยรอยยิ้มเยาะเย้ยเลเวลสิบหกเข้าดันเจียนคนเดียวเข้ามั่นใจขนาดนี้เลยเหรอต่อให้เป็นความยากระดับปกติเขาก็คงตายอยู่ดีลูกวัวแรกเกิดไม่กลัวเสือจริงๆรอดูเธอไม่เกินชั่วโมงดูว่าเขาจะออกมามีชีวิตหรือเปล่าตอนนั้นนอกกลุ่มคนหญิงสาวในชุดนักฆ่านั่งอยู่บนก้อนหินขว้างกริชในมือขึ้นลงมองไปที่ช่องเทเลตดันเจียนด้วยสายตาครุ่นคิดชายหนุ่มที่น่าสนใจจริงๆบางทีเขาอาจเป็นคนที่ฉันตามหาทันทีที่เข้าดันเจียนฉันถูกเทเลตไปที่ยอดแม่น้ำข้างหน้ามีพระราชวังใต้น้ำขนาดใหญ่หน้าประตูพระราชวังมีทหารกุ้งและปูยามฉันดูแถบออกซิเจนอากาศมีจำกัด ดูเหมือนจะพอแค่หนึ่งชั่วโมงต้องผ่านดันเจี้ยนในหนึ่งชั่วโมงหรือสำรองอากาศเพื่อกลับไปที่ทางเข้าคิดได้ดังนั้นฉันเดินไปที่พระราชวังใต้น้ำทันทีพร้อมกันนั้นใช้ตานรกกับทหารกุ้งและปูยามที่หน้าประตูแล้วพบว่ามอนสเตอร์ชั้นยอดที่นี่มีสถานะสูงกว่าบอสเลเวลสิบเสียอีกไม่แปลกที่ความยากฝันร้ายต้องใช้ทีมห้าคนและยังต้องการตัวช่วยมิฉะนั้นแค่พลังโจมตีของทหารกุ้งปูอัศวินเลเวลยี่สิบก็ทนไม่ไหวฉันรู้ว่าเวลาน้อยไม่เสียเวลาเปิดการพบเห็นทันทีใช้ชือเซียวเก็บชีวิตมอนสเตอร์ชั้นยอดสองตัวฆ่าทหารกุ้งสำเร็จได้รับความตื่นตะลึง สามพัน ฆ่าปูยามสำเร็จได้รับความตื่นตะลึง สามพัน ได้รับหางกุ้งหนึ่งชิ้นได้รับก้ามปูหนึ่งชิ้น เมื่อเข้าสู่พระราชวัง พบว่าข้างในมีทหารกุ้งและปูยามมากขึ้น ฉันเห็น monster จำนวนมากรวมตัวในโถง ใช้พายุจิตทันที ทหารกุ้งและปูยามในโถงระเบิดตายทั้งหมด คำแจ้งเตือนความตื่นตะลึงปรากฏเต็มหน้าจอ แถบความตื่นตะลึงของฉันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันเห็น monster หายไปเหมือนเกมเรียงบล็อก หายไปอย่างรวดเร็ว รู้สึกสบายใจอย่างประหลาด เดินลึกเข้าไปใน dungeon ในพระราชวังมีทางเดินสามเส้น แต่ละเส้นมีทางแยกจำนวนมาก พระราชวังขนาดใหญ่เหมือนเขาวงกตซับซ้อนมาก ฉันเดินวนในนั้นครึ่งชั่วโมงฆ่าทหารกุ้งปูจำนวนมาก level up เป็นเลเวล สิบเจ็ด แต่ยังหาห้องบอสไม่เจอ ฉันคิดว่าถ้าต่อไปแบบนี้ไม่ได้ ถ้าอากาศหมด และยังหาบอสไม่เจอ ฉันอาจตายทั้งเป็น dungeon นี้มีมานานหลายปี ในท้องตลาดน่าจะมีแผนที่ dungeon ครบถ้วน รอได้แผนที่แล้วค่อยกลับมาท้าทาย เพื่อความปลอดภัย ฉันไม่เดินลึกต่อ แต่ย้อนกลับไปที่ทางเข้า dungeon เมื่อฉันปรากฏที่ช่อง tele dungeon ทันทีที่ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง ไอ้หนุ่มนี่ออกมามีชีวิตจริง ๆ หรือว่าเขาพิชิต dungeon คนเดียวจริง ๆ เขาเข้าไปแค่ สี่สิบ กว่านาที เป็นไปได้ยังไงที่จะผ่าน dungeon ฉันว่าคงฆ่าแม้ แต่ทหารกุ้งปูที่หน้าประตูไม่ได้ เขาคงเพื่อหน้า รออยู่ที่ทางเข้าจนครบเวลาก่อนออกมา ทำตัวอ้วนเพื่อรักษาหน้าจริง ๆ ไม่สิดูเร็วเลเวลเขาขึ้นเป็น สิบเจ็ด แล้ว นี่ต้องฆ่า monster ไปเยอะแน่ เขาคงหลงทางในพระราชวัง เลยต้องถอยออกมา ฉันไม่สนใจคำวิจารณ์ของคนอื่น เดินไปทางเมืองเวสเลก dungeon ป่านี้ต่างจาก dungeon สำหรับผู้เริ่มต้น แต่ละความยากมีเวลา cooldown เฉพาะ ความยากฝันร้ายมี cooldown หกชั่วโมง ฉันมีเวลาเพียงพอ ไปเตรียมของที่จำเป็น ทันใดนั้นหญิงสาวคนหนึ่งขวางทางฉัน ถามว่าเมื่อกี้คุณพิชิตความยากฝันร้ายคนเดียวใช่ไหม ฉันมองหญิงสาวในชุดนักฆ่า แล้วเดินอ้อมเธอไป หญิงสาวหัวเราะ ฉันมีข้อมูลเกี่ยวกับบอสซ่อนของแม่น้ำรั่วชา คุณสนใจไหม ฉันหยุดฝีเท้า หันมองหญิงสาว หญิงสาวมองรอบๆ ขว้างกริชแล้วกล่าวว่าที่นี่คนเยอะตายเยอะ เราไปคุยที่อื่น ฉันใช้ตานรกกับหญิงสาวหวังซินหญิง นักฆ่าเลเวล ยี่สิบสอง หลังจากยืนยันอาชีพและเลเวล ฉันพยักหน้าตกลง เมื่อมาถึงที่ที่ไม่มีคน หวังซินหญิงหยุด แล้วใช้ทักษะนักฆ่าหายตัวทันที วินาทีต่อมาเธอปรากฏด้านหลังฉัน แต่ยังไม่ทันใช้ทักษะ ดาบเหล็กปรากฏขึ้น จ่อที่คอของเธอ หวังซินหญิงเห็นดาบเหล็กที่คอ ดวงตาเผยแววตื่นตระหนก ฉันหันมองหวังซินหญิงอย่างสงบ พูดเบาๆว่าถ้าไม่ให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผล ฉันรับประกัน วินาทีต่อไปหัวคุณจะหล่นลงพื้น หวังซินหญิงสงบสติได้เร็ว เก็บกริชและหัวเราะว่าอย่าเข้าใจผิด พี่สาวแค่อยากลอง ว่าคุณมีคุณสมบัติพอจะรวมทีมกับฉันไหม ถ้าฉันพาคนไร้ประโยชน์ไปพิชิต บอสซ่อน อาจเสียชีวิตทั้งคู่ แต่ดูจากตอนนี้คุณดูเหมือนคนไร้ประโยชน์มากกว่า คุณเด็กขนาดนี้ ปากยังกล้าพูด ฉันเก็บดาบเหล็กเข้าช่องพบเห็นแล้วถาม บอกมาเลยว่าเป็นบอสซ่อนอะไร หวังซินหญิงหยิบกุญแจปะการังออกมา นี่คือกุญแจที่ฉันได้จากการฆ่ารั่วชา บอสของ dungeon สามารถเปิดประตูซ่อน ข้างในมีบอสซ่อนมนุษย์เลเวล สามสิบ ห้องซ่อนนั้นจำกัดแค่สองคน และเลเวลเฉลี่ยต้องต่ำกว่า ยี่สิบ ห้องจำกัดสองคน เลเวลเฉลี่ยต้องต่ำกว่า ยี่สิบ แต่บอสกลับเป็นเลเวล สามสิบ dungeon แบบนี้มีที่ไหน หลอกคนโง่ก็ไม่หลอกแบบนี้ นั่นเพราะคุณไม่รู้ สถานการณ์แบบนี้พบได้บ่อยในบททดสอบตำนานฉันถามต่อว่าบททดสอบตำนานคืออะไรเป็นภารกิจลับที่กระจายอยู่ทั่วโลกตราบใดที่ผ่านเนื้อหาการทดสอบจะได้รับรางวัลมหาศาลทุกครั้งจะได้อุปกรณ์ระดับมหากาพย์ถ้าโชคดี อาจได้ทักษะพิเศษหรือปลุกพรสวรรค์ คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงดูจากคุณคงเพิ่งจบม.ปลายบททดสอบตำนานเป็นวิชาบังคับในทุกมหาวิทยาลัยคุณจะรู้เมื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่าฉันจะช่วยคุณกำจัดบอสซ่อนนั้นได้ ฉันมีสัญชาตญาณที่แม่นยำเสมอฉันรู้สึกว่าถ้ารวมทีมกับคุณต้องผ่านแน่ฉันไม่ชอบเสี่ยงเหตุผลนี้ไม่เพียงพอหวังซินหญิงอดบ่นฉันไม่ได้แล้วหยิบม้วนกระดาษยื่นให้ฉันถืออันนี้คุณคงยอมลองไปกับฉันใช่ไหมฉันรับม้วนกระดาษและตรวจสอบข้อมูลม้วนกลับเมืองใช้ในดันเจี้ยนได้บังคับออกจากดันเจี้ยนกลับสู่เมืองหลักใกล้สุดดูจบแล้วดวงตาฉันเผยแววประหลาดใจฉันเคยเห็นของนี้ในศูนย์แลกเปลี่ยนใบละหนึ่งแสนแพงมากไม่คิดว่าหวังซินหญิงจะใจป้ำขนาดนี้ฉันคิดชั่วครู่ก็รู้สึกว่านี่เป็นโอกาสพยักหน้าฉันจะรวมทีมกับคุณไปพิชิตบอสซอนแต่ฉันเพิ่งออกจากความยากฝันร้ายต้องรอหกชั่วโมงไม่เป็นไรฉันมีไอเทมล้าง cooldown dungeon หวังซินหญิงพูดจบก็ส่งคำเชิญทีมให้ฉันวางใจเถอะแม้คุณจะแค่เลเวลสิบเจ็ดแต่ของรางวัลเราแบ่งเท่ากันเห็นหวังซินหญิงพูดแบบนั้นฉันไม่พูดอะไรยอมรับคำเชิญทีมกลับไปที่ช่อง tele dungeon รั่วชากับเธอฉันไม่ลังเล tele เข้า dungeon พร้อมหวังซินหญิงเข้ามาแล้วหวังซินหญิงหันมาพูดกับฉันเราสองคนจัดการ monster ชั้นยอดเสียเวลาฉันรู้มีทางเล็กที่เลี่ยง monster ชั้นยอดส่วนใหญ่ได้ไม่จำเป็นต้องฝ่าตรงๆใช่ไหมฉันอยากฝึกฝนหน่อยพูดจบฉันเดินตรงไปที่ทหารกุ้งปูหน้าประตูคุณบ้าเหรอฝ่าตรงๆคุณจะตายนะฉันไม่ตอบเรียกดาบเหล็กสิบเล่มฆ่าทหารกุ้งปูหน้าประตูในพริบตาแล้วเข้าโถงใช้พายุจิตพายุอันน่าสะพรกลาบกวาดไปรอบทิศหวังซินหญิงเห็นคำแจ้งเตือนการฆ่าจำนวนมากอึ้งไปทั้งตัวฉันหันกลับไปเร่งว่าคุณยืนนิ่งทำไมนำทางสิฉันไม่มีแผนที่หวังซินหญิงได้สติเดินไปข้างหน้าเลือกประตูตรงกลางโถงระหว่างทางไปห้องบอสหวังซินหญิงมึนงงทั้งตัว monster ชั้นยอดทุกตัวที่เจอเลือกประตูตรงกลางของห้องโถงเธอคิดในใจนี่คือพลังโจมตีที่เลเวลสิบเจ็ดควรมีเหรอหวังซินหญิงไม่เข้าใจด้วยพลังชีวิตของ monster ชั้นยอดถึงเธอจะใช้ทักษะที่ทำความเสียหายเดี่ยวสูงสุดก็ไม่สามารถฆ่าในนัดเดียวแต่ฉันดูเหมือนใช้การโจมตีปกติที่น่ากลัวคือการโจมตีปกติเหมือนมีผลความเสียหายหมู่ทันใดนั้นหวังซินหญิงรู้สึกว่าอาชีพหายากของเธอเทียบกับผู้พบเห็นของฉันเหมือนอาชีพขอทานมีหวังซินหญิงนำทางฉันฆ่า monster สองคนใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีก็มาถึงหน้าห้องบอสหวังซินหญิงหยุดที่หน้าห้องบอสพูดกับฉันว่าฉันรู้ว่าพลังโจมตีคุณสูงแต่ข้างในเป็นบอสสุดท้ายของ dungeon ความยากฝันร้ายเลเวลยี่สิบฉันรู้จุดอ่อนของมันคุณช่วยดึงความสนใจฉันจะลอบโจมตีเรามีเวลาจำกัดไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นฉันขัดหวังซินหญิงผลักประตูใหญ่เข้าไปเห็นงูยาวกว่าสิบเมตรนอนอยู่ข้างในฉันใช้ตาลรกตรวจสอบทันทีราชางูรั่วชาเลเวลยี่สิบพลัง สามพันสองร้อย ความว่องไว สี่พันสองร้อย จิต สองพัน ร่างกาย หกพัน ดูจบแล้วฉันพูดยากลำบากว่ามีร่างกายถึง หกพัน หวังซินหญิงรีบตามมาฉันบอกแล้วอย่าบุ่มบามบอสนี้โจมตีสูงพลังชีวิตหนามาก ร่างกายคุณทนมันไม่ไหว ยังไม่ทันพูดจบ ฉันยกมือ ชื้อเซียวปรากฏจากอากาศ กลายเป็นแสงสีแดง แทงทะลุหัวราชางูรั่วชา ราชางูรั่วชายังไม่ทันตอบสนอง ก็ร้องครวญคราง ล้มลงพื้นฆ่าราชางูรั่วชาสำเร็จ ได้รับประสบการณ์ สี่หมื่นสองพัน หวังซินหญิงได้รับอุปกรณ์เกราะหนังราชางูรั่วชา ใบมีดพิษเขี้ยวงูรั่วชา แก่นราชางูรั่วชา หวังซินหญิงเห็นคำแจ้งเตือนการฆ่าบนแผง มุมปากกระตุก แล้วยืนนิ่ง มองห้องบอสที่ว่างเปล่าด้วยสายตาเลื่อนลอย คิดว่าตัวเองฝันอยู่ ฉันหันถามว่า อุปกรณ์และวัตถุดิบดันเจี้ยนตกลงในช่องเก็บของกัปตัน ตามข้อตกลงเราแบ่งเท่ากันใช่ไหม หวังซินหญิงพยักหน้าตามสัญชาตญาณ แล้วหยิบอุปกรณ์และวัตถุดิบที่บอสทิ้ง เกราะหนังราชางูรั่วชา ระดับทองป้องกันวัวสองร้อยความว่องไววัวสองร้อยความเสียหายพิษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ที่เลเวล ยี่สิบ เขี้ยวงูรั่วชา อาวุธระดับทองโจมตีวัวสองร้อยการโจมตี เพิ่มความเสียหายทักษะนักฆ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ที่เลเวล ยี่สิบ แก่นราชางูรั่วชาวัตถุดิบพิษ ฉันตรวจสอบข้อมูลอุปกรณ์ ส่ายหัวว่า อุปกรณ์เหล่านี้ไม่มีประโยชน์กับฉัน หวังซินหญิงเสนอว่าดันเจี้ยนครั้งนี้ฉันไม่ได้ช่วย ตามเหตุผลอุปกรณ์ควรเป็นของคุณ แต่ฉันอยากได้อุปกรณ์เหล่านี้จริงๆ งั้นซื้อตามราคาตลาดของอุปกรณ์ระดับทอง ซื้อสองชิ้นนี้ อุปกรณ์ระดับทองชิ้นหนึ่ง ราคาตลาดเริ่มที่ล้าน สองชิ้นนี้ดูเหมือนเป็นเซ็ต ราคายิ่งสูง แก่นทองนั้นก็ราคาแพง ซื้ออุปกรณ์สองชิ้นนี้ เมื่อได้ยินห้าล้านฉันอึ้งไป หวังซินหญิงเห็นฉันไม่ตอบ คิดว่าฉันไม่พอใจ พูดต่อว่าครั้งนี้ออกมาพกเงินไม่มาก ถ้าคุณคิดว่าน้อย ออกไปแล้วเราเพิ่มเพื่อน ฉันจะโอนเพิ่มให้อีกสองล้าน ฉันได้สติ ส่ายหัวว่าตกลงแบ่งเท่ากันก็แบ่งเท่ากัน อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งของฉัน อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งของคุณ แก่นเราคนละครึ่ง ถ้าเปลี่ยนเป็นเงินคุณให้ฉัน สองจุดห้า ล้านก็พอ หวังซินหญิงหัวเราะจนน้ำตาไหล คุณนี่แปลกจริงๆ ให้เงินเพิ่มยังไม่เอาสองร้อยห้าสิบ ฟังไม่ดี ออกจากดันเจี้ยนฉันโอนให้สามล้าน หลังตกลงหวังซินหญิงหยิบกุญแจปะการัง พร้อมเสียงดังก้องประตูปะการังค่อยๆ เปิด ด้านหลังประตูเป็นลานฝึก ตรงกลางลาน มีมอนสเตอร์มนุษย์สวมหน้ากากผี สวมเกราะสีแดงนั่งขัดสมาธิ ด้านหลังเขา มีดาบที่ยังไม่ได้ชักพิงอย่างเงียบๆ สง่างามและภาคภูมิ มอนสเตอร์นั้นแผ่ออร่าความเป็นราชา ฉันใช้ตานรกกับมันทันที ผู้นำซ่อน รั่วชาราชา เลเวลสามสิบพลัง หนึ่งพัน ความว่องไว หนึ่งหมื่น จิต หนึ่งหมื่น ร่างกาย หนึ่งหมื่น ทักษะดาบหนึ่งแสง ออร่าราชา จิตวิญญาณอมตะ เห็นสถานะของรั่วชาราชา ฉันอดสูดลมหายใจเย็นไม่ได้ ไม่เพียงสถานะจิตห้าหลัก ทักษะของรั่วชาราชาดูยุ่งยาก ฉันหันถามหวังซินหญิงว่าคุณเคยท้าทายบอสนี้ มีข้อมูลอะไรบ้าง หวังซินหญิงตอบว่าฉันท้าทายแค่ครั้งเดียว ผ่านแค่ระยะแรก ระยะแรกมันไม่ใช้ดาบ ระยะที่สองมันจะใช้ดาบพร้อมเพิ่มความต้องการโจมตีและความเร็วอย่างมาก และแต่ละระยะดูเหมือนต้องทำลายไม่เหมือนฆ่าได้ด้วยการโจมตีต่อเนื่องฟังจบฉันก้าวเข้าสู่ลานฝึกรั่วชาราชาที่หลับตาค่อยๆลืมตาลุกขึ้นยืนตอนนั้นฉันถึงรู้รั่วชาราชาสูงกว่าสามเมตรความกดดันรุนแรงฉันเปิดการพบเห็นทันทีเรียกชือเซียวด้านหลังรั่วชาราชาแทงทะลุร่างมัน รั่วชาราชาคุกเข่าลงจากนั้นร่างมันลุกเป็นไฟผิวกลายเป็นสีแดงและลุกขึ้นพร้อมชักดาบออกจากฝักหวังซินหญิงเห็นฉันโจมตีครั้งเดียวทำให้รั่วชาราชาเข้าสู่ระยะที่สองอ้าปากค้างด้วยความตกใจต้องรู้ว่าเธอในลานฝึกนี้ใช้เทคนิคบทรั่วชาราชานานชั่วโมงถึงทำให้มันเข้าสู่ระยะที่สองแต่ฉันโจมตีปกติครั้งเดียวทำให้มันเข้าสู่ระยะที่สองเห็นรั่วชาราชาเข้าสู่ระยะที่สองฉันไม่ให้โอกาสมันโจมตีควบคุมชือเซียวแทงอีกครั้งแต่แสงดาบว่าชือเซียวถูกรั่วชาราชาใช้ดาบปัดออกรูม่านตาฉันหดลง นี่เป็นครั้งแรกที่การโจมตีของฉันถูกปัดออกตอนนั้นรั่วชาราชากลายเป็นแสงแดงพุ่งมาหาฉันพร้อมใช้ทักษะดาบหนึ่งแสงเมื่อรั่วชาราชาฟันดาบมาชือเซียวปรากฏทันทีด้านหน้าเปิดโล่สีแดงปัดการโจมตีของรั่วชาราชาออกทันเวลาหวังซินหญิงนอกลานฝึกเห็นฉันต้านการโจมตีของรั่วชาราชาโดยไม่ถอยเลยครึ่งก้าวหัวใจเต้นระทึกด้วยความตกตะลึงมองฉันด้วยสายตาไม่เชื่อคิดในใจว่าคนนี้เป็น monster อะไรความเสียหายสูงก็ว่าไปทำไมพลังป้องกันยังสูงขนาดนี้หรือมีร่างกายแข็งแกร่งด้วยต้องรู้ว่าแม้แต่เธอเลเวลยี่สิบสองถูกรั่วชาราชาโจมตีแม้จะใช้เทคนิคลดความเสียหายส่วนใหญ่แต่พลังกายก็จะหมดทันทีต้องใช้ม้วนกลับเมืองหนีแต่คนนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรเขาเป็นเลเวลสิบเจ็ดจริงๆเรอขณะหวังซินหญิงตกใจฉันถามเธอว่าหวังซินหญิงคุณรู้ไหมทำไมบอสปัดการโจมตีของฉันได้หวังซินหญิงได้สติถามด้วยความสงสัยว่าคุณไม่รู้จักการป้องกันสมบูรณ์เหรอเห็นฉันงง เธออธิบาย เป็นเทคนิคขั้นสูงในการรับมือการโจมตีกายภาพต้องหาจังหวะในขณะที่การโจมตีของศัตรูมาถึงแล้วป้องกันถ้าทำสำเร็จจะหลบความเสียหายและทำให้ศัตรูติดสถานะชะงักฉันเล่นวิดีโอเกมมาบ้างคำพูดของหวังซินหญิงทำให้ฉันเข้าใจทันทีเหมือนการป้องกันในเกม หวังซินหญิงพยักหน้าว่าถูกต้องแต่การป้องกันสมบูรณ์ต้องป้องกันในจังหวะนั้นเทคนิคนี้มีผลตอบแทนสูงแต่ความเสี่ยงก็สูงถ้าป้องกันสมบูรณ์ล้มเหลวจะได้รับความเสียหายเต็มขณะหวังซินหญิงพูดรั่วชาราชาใช้ดาบหนึ่งแสงอีกครั้งพุ่งมาหาฉันฟันดาบฉันควบคุมชือเซียวทันทีพยายามป้องกันสมบูรณ์ด้านหน้าแต่ความเร็วของรั่วชาราชาเร็วเกินฉันตอบสนองไม่ทันป้องกันล้มเหลวรั่วชาราชาฟันฉันเต็มๆฉันเจ็บแปลบต้องเรียกดาบเหล็กอื่นผลักรั่วชาราชาออกพร้อมกันนั้นควบคุมดาบบินโจมตีรั่วชาราชาแต่ถูกรั่วชาราชาป้องกันสมบูรณ์ทั้งหมดหลังตั้งหลัก ฉันขอหวังซินหญิงยารักษาสามขวดเพราะดันเจี้ยนนี้ใช้ได้แค่สามขวดถ้าการโจมตีของฉันถูกมันป้องกันทั้งหมดต้องทำการป้องกันสมบูรณ์ถึงจะทำความเสียหายได้ ด้วยร่างกายของฉันตอนนี้ทนการโจมตีของรั่วชาราชาได้สามครั้งบวกกับการฟื้นฟูต่อเนื่องจากโชคชะตา สาม ทักษะติดตัวทนได้สี่ครั้งยารักษาสุดยอดฟื้นฟูพลังกายเต็มสามขวดคือสิบสองครั้งบวกกับตอนนี้ฉันทนได้อีกสองครั้งรวมเป็นสิบสี่โอกาสถ้าภายในสิบสี่การโจมตีฉันเข้าใจเคล็ดลับการป้องกันสมบูรณ์บอสซ่อนนี้ก็อาจจะผ่านได้หวังซินหญิงเห็นฉันอยากป้องกันสมบูรณ์การโจมตีระยะที่สองของรั่วชาราชาตะโกนด้วยความตกใจการป้องกันสมบูรณ์เกี่ยวกับพลังและความว่องไวรั่วชาราชาเร็วมากความว่องไวคุณตามมันทันเหรอฉันมีวิธีฉันตอบสั้นๆใช้ทักษะแปลงสถานะทันทีแปลงจิตทั้งหมดเป็นพลังและความว่องไววินาทีต่อมาจิตของฉันเป็นศูนย์พลังและความว่องไวกลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดาบบินทั้งหมด ตกลงพื้นดังปังๆฉันควบคุมดาบบินไม่ได้แต่รู้สึกถึงพลังและความเร็วที่เพิ่มขึ้นมาฉันจับดาบชือเซียวจ้องรั่วชาราชาด้วยสมาธิเต็มที่เปลี่ยนจากจอมเวทเป็นนักรบรั่วชาราชาดูเหมือนสัมผัสถึงเจตนาการต่อสู้ ใช้ทักษะอีกครั้งกลายเป็นแสงแดงพุ่งมาหาฉันฉันที่มีพลังและความเร็วเพิ่มขึ้นจับการเคลื่อนไหวของรั่วชาราชาได้ลองป้องกันสมบูรณ์อีกครั้งยังล้มเหลวรั่วชาราชาแทงฉันพลังกายเหลือหนึ่งเปอร์สามรั่วชาราชาถอยอย่างสง่างามเห็นรั่วชาราชาโจมตีแล้วถอยยิ่งยืนยันการคาดเดาของฉันบอสซ่อนนี้คือบททดสอบและเนื้อหาคือการป้องกันสมบูรณ์ครู่ต่อมารั่วชาราชาใช้ทักษะอีกฉันลองป้องกันสมบูรณ์ยังล้มเหลวพลังกายหมด ฉันหยิบยารักษาสุดยอดขวดแรกดื่มรั่วชาราชาใช้ทักษะอีกฉันลองป้องกันสมบูรณ์ในลานฝึก รั่วชาราชาเหมือนอาจารย์เข้มงวดและฉันเป็นศิษย์ที่ไม่ยอมแพ้ฝึกฝนท่าต่อท่าซ้ำๆหวังซินหญิงนอกลานฝึกตะลึงไม่คิดว่าเลเวลสิบเจ็ดอย่างฉันจะใช้รั่วชาราชาฝึก การป้องกันสมบูรณ์เมื่อดื่มยารักษาสุดยอดขวดที่สามฉันทำการป้องกันสมบูรณ์สำเร็จปัดดาบของรั่วชาราชาออกฉันคว้าโอกาสยกเลิกการแปลงสถานะควบคุมดาบชื้อเซียวแทงทะลุหน้าอกรั่วชาราชาแถบเลือดรั่วชาราชาหมดมันคุกเข่าลงหวังซินหญิงเห็นฉันโจมตีสำเร็จเผยสีหน้าดีใจแต่ยังไม่ทันแสดงความยินดีรั่วชาราชาปล่อยความกดดันรุนแรงใช้ทักษะจิตวิญญาณอมตะและออร่าความตายลานฝึกสั่นสะเทือนรุนแรงรั่วชาราชาคำรามและลุกขึ้นเกราะหนักหลุดเผยร่างเต็มไปด้วยแผลกล้ามเนื้อปูดโปนฉันยิ้ม เก็บดาบบินทั้งหมดเข้าช่องพบเห็นการฝึกหลายครั้งฉันเข้าใจวิธีการโจมตีของรั่วชาราชาขณะรั่วชาราชากลายเป็นแสงแดงพุ่งมาฉันควบคุมดาบเหล็กเก้าเล่มบินออกหนึ่งในนั้นโจมตีจุดอ่อนของรั่วชาราชาปัดดาบมัน ฉันคว้าโอกาสเรียกดาบเล่มที่สิบชื้อเซียวแสงแดงว่าผ่านแทงทะลุหัวใจรั่วชาราชาวินาทีต่อมาเสียงระบบดังขึ้นฆ่ารั่วชาราชาสำเร็จได้รับประสบการณ์หนึ่งหมื่นได้รับอุปกรณ์หน้ากากรั่วชาราชาเรียกรั่วชาราชาร่วมต่อสู้หลังรั่วชาราชาตายจะฟื้นในหน้ากากได้รับหัวใจรั่วชาราชาหนึ่งชิ้นผ่านบททดสอบตำนานได้รับทักษะเคล็ดป้องกันผลคือการป้องกันครั้งแรกเป็นป้องกันสมบูรณ์แน่นอนตรวจพบ host ได้รับความสำเร็จบททดสอบตำนานครั้งแรกรางวัลคือปลุกพรสวรรค์ขั้นสูงฉันคือตำนานผลคือเมื่อ dungeon มีบททดสอบตำนานหลังผ่าน dungeon จะ drop item เปิดบททดสอบแน่นอนรางวัลเหล่านี้ ถูกส่งไปยังกระเป๋าของกัปตันหวังซินหญิงเธอเดินมา มอบหน้ากากและหัวใจรั่วชาราชาให้ฉันกล่าวว่าจางหยวนคุณรับไปการต่อสู้ครั้งนี้คุณทำคนเดียวตามเหตุผลไอเทมมหากาพย์ควรเป็นของคุณฉันมองหน้ากากและหัวใจรั่วชาราชาสุดท้ายรับแค่หน้ากากฉันบอกว่าตกลงแบ่งเท่ากันก็ต้องแบ่งไม่ใช่แบ่งตามผลงานหวังซินหญิงประหลาดใจคุณรู้ไหมว่าไอเทมมหากาพย์มีมูลค่าเท่าไหร่หัวใจรั่วชาราชานี้อย่างน้อยหลายสิบล้านฉันส่ายหัวหนักแน่นว่าต่อให้ร้อยล้านก็ต้องเป็นของคุณนี่คือหลักการไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินยิ่งกว่านั้นถ้าไม่มีกุญแจซ่อนของคุณข้อมูลการป้องกันสมบูรณ์และยารักษาสามขวดฉันก็ไม่สามารถกำจัดรั่วชาราชาได้หวังซินหญิงได้ยินสายตาที่มองฉันเปลี่ยนไปเล็กน้อยฉันเก็บหน้ากากรั่วชาราชาเดินไปที่หีบสมบัติกลางลานฝึกเมื่อกี้เป็นรางวัลกำจัดบอสหีบนี้เป็นรางวัลผ่านดันเจี้ยนแม่น้ำรั่วชาอุปกรณ์และวัตถุดิบจากบอสส่งตรงให้กัปตันทีมแล้วกัปตันแบ่ง แต่รางวัลหีบจากการผ่านดันเจี้ยนครั้งแรกเป็นของแต่ละคน หวังซินหญิงเคยผ่านดันเจี้ยนแม่น้ำรั่วชาดังนั้นหีบนี้เป็นของฉันเปิดหีบได้รับหินแห่งเทพหนึ่งเม็ดม้วนทักษะขั้นต้นห้าชิ้นเมื่อฉันรับรางวัลหีบในลานฝึกหายไปช่องเทเลตออกปรากฏสองคนเทเลตออกออกมาแล้วหวังซินหญิงโอนสามล้านเข้าบัญชีฉันเป็นการร่วมงานที่สนุกเราเพิ่มเพื่อนกันวันหลังมีโอกาสค่อยร่วมงานฉันไม่ตอบหวังซินหญิงออกจากทีมและเดินจากไปเอรับเงินแล้วเดินเลยรักษาสุภาพสตรีแบบนี้เหรอกลับถึงบ้าน ฉันหยิบเข็มทิศโชคชะตาและม้วนทักษะขั้นต้นสิบห้าชิ้นไม่คิดว่าจะได้หินแห่งเทพเร็วขนาดนี้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก่อนสอบเข้ามหาวิทยาลัยฉันจะได้อาวุธเต็มขั้นคิดได้ดังนั้น ฉันใช้ม้วนทักษะขั้นต้นสิบห้าชิ้นก่อนได้รับทักษะซ้ำ ความชำนาญทักษะเพิ่มต้านพิษขึ้นเลเวลสิบได้รับต้านพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหยิบหินแห่งเทพที่เพิ่งได้เตรียมจับฉลากฉันใส่หินแห่งเทพเข้าเข็มทิศวินาทีต่อมาวงแหวนเวทบนเข็มทิศสว่างกาดนับไม่ถ้วนหมุนในวงแหวนสุดท้ายกาดสีแดงบินออกมาฉันคิดว่าคงได้ชือเซียวอีกเล่มทำให้ชือเซียวถึงขั้นสี่ผมเริ่มใช้ม้วน skill ระดับต้นสิบห้าม้วนก่อนแต่ระบบแจ้งได้รับดาบศักดิ์สิทธิ์จ้านหลูขั้นหนึ่งโจมตีรัว หนึ่งพัน ความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกป้องผู้ถืออัตโนมัติผู้ถือป้องกันการโจมตีธาตุน้ำหมายเหตุหนึ่งในสิบพลังดาบปกป้องผู้ถือเมื่อมารไร้ครองโลก ดูจบแล้วฉันอึ้งที่แท้อาวุธเฉพาะมีมากกว่าหนึ่งชิ้นดาบจ้านหลูนี้เสริมพลังโจมตีและป้องกันน้ำเหมาะกับการต่อสู้ในสภาพแวดล้อมน้ำฉันเก็บดาบจ้านหลูรู้สึกตื่นเต้นการได้อาวุธเฉพาะเพิ่มทำให้ฉันมั่นใจในอนาคตพร้อมเผชิญความท้าทายใหม่ไม่ว่าจะเป็นดันเจี้ยนนรกหรือศัตรูที่แข็งแกร่งฉันจะพิสูจน์ตัวเองในฐานะผู้พบเห็นที่ยิ่งใหญ่ด้วยชือเซียวและจ้านหลูในมือ